AZC AZC Original วันนี้จะมาเล่าผมไม่ได้เมาอยากให้พวกเราพากันมาชมผมไม่ได้อุ้ยไม่ได้อมแค่มาชมแค่โตโยต้าที่คลองห้าผมไม่ได้ซ่าแค่มากับน้าหรือคุณจะซ่าผมเป็นความมาซิ่งมันเนี่ยวันนี้มา Fortuner แต่งมาไม่ได้เวอร์ไม่ได้มาสเลอร์แต่งรถแต่งแข่งไม่ได้เฟอร์แค่อยากให้เรามาเจอ Leader อยากให้ตัวเธอนั้นได้เจอกับความแรงไม่ได้ใส่แค่ไม่ทันไม่ได้ดันแค่ไม่คุยไม่ได้ต่อยไม่ลุย Fortuner Leader Fortuner Leader ผมแต่เซ็กซี่มาทุกปีไม่ได้ดีแค่ได้กรีนะจะ ไม่ได้ยังโง่กูจะล่วงเอาตัวแรกเข้ามาท้าเข้ามาซาอยากตามล่ากับหน้าแถมไม่ได้แหลมอย่ามาแผ่วเดี๋ยวก็แซ่อยากจะแรงต้องมาแต่เซ็กซี่ คันนี้สีแดงตัดขาวเขาไม่เหมือนใครแต่งรถแต่งราก็จะแต่งไปเบรกแค่ล้อเธอจะจัดให้ถ้ามีท่อสักไปก็จะใช้ไหลใน Racing Mania ถุงลมใช้งานพี่จะตามให้ช่วงล่างใส่ใจพี่จะจับหมดตอนแรงทางก็ต้องใส่ขอบแต่งแล้วจบจบแต่ต้องแรงไงเครื่องเดิมดีเซลเข้ามาแรงเร่งแซงทันใจขับรถปลอดภัยได้ไหมอยู่กับหน้าแจ่มจะได้แหลมด้วยสเต็ปเอาให้เข็ดนะตะเล็ดกับไปมาไม่ได้มาแค่เวลา
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ครับเราก็มาอยู่ในงาน Racing Mania นะครับมากันอีกรอบซึ่งใครที่จำได้นะครับเราเคยมางานนี้ปีที่แล้วนะครับแต่งกันไปชุดใหญ่ชุดเต็มกับ Fortuner Leader ซึ่งปีนี้เขาอัญเชิญเขาเรียกอัญเชิญเรามาอีกนะฮะไม่ได้ทำอะไรเลยล้างๆถูๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะวิ่งแข่งกับรถที่เขาบอกว่าเฟี้ยวมากวัยรุ่นดูไบแต่ก่อนหนึ่งครับนี่ปีแล้วจำได้ไหมคันโน้นนี่เป็นไงเลสเปคจำได้ไหมโดนไปแล้วเป็นทุ่งเป็นทุ่งนะครับแล้วปีนี้นี่เขามาใหม่เขาบอกสายพี่หมี อะไรนะสายลุยแต่งสายลุยแต่จะมาวิ่ง drag racing โอ้โหเห็นคลิปก่อนหน้านี้เขาลงโอ้โหขิงหน้าดู
สวัสดีวัยรุ่นตอนปลายร้านดังย่านสงประภานะครับผมคือวัยรุ่นดูไบผู้ท้าชิงคนใหม่ของร้าน AZC ท้ายแดงสงประภาเนี่ยจะดมควัน Leader จากอยุธยาหรือเปล่า
บอกว่าจะมาเล่นรุ่นใหญ่นะเดี๋ยวดูฮะวัยรุ่นดูไบเนี่ยรถผมก็รู้กันอยู่แล้วอยากดูรถเขาไหมว่าทำอะไรนะก่อนที่จะไปดูงานครับว่ามันและสนุกตื่นเต้นขนาดไหนวันนี้เรามาดูผู้ท้าชิงของเรากันดีกว่าว่าที่เขาขิงไว้เขามีอะไรบ้างมาดูคันนี้กันครับเขาทำอะไรบ้างนี่อะไรมีอะไรแปลกมันเหมือนรถเดิมไงไม่รู้รถเดิมใส่ล้ออะไรเขาบอกแต่งมาอะไรนะแต่งเป็นล้านโอ้โหอ๋อแบบล้อโตล้อโตเขาบอกว่าอะไรนะสายลุยเอาไว้ลุยป่าฮะสายลุยป่าอะไรมึงว่าใส่ยางมิชลินนี่มันยางออนรถชัดๆอ๋อก็มีบงมีเบรกอะไรเนี่ยนี่ไปจูงกูเข้าเส้นเหรอเจ้าของรถอยู่ไหนวะฮะดูรถเราเลยโอ้โหอย่างหล่อท่านผู้ชมว่าไงคอมเมนต์หน่อยดิคอมเมนต์หน่อยนะเดี๋ยวผมมาอ่านตามหาเจ้าของรถก่อนเจ้าของรถอยู่ไหนเนี่ยหาเจ้าของรถเจ้าของรถอยู่ไหนครับเนี่ยเจ้าของรถครับรบกวนหน่อยฮะ
อยู่นี่อยู่นี่โอ้โห
ไอ้โอ้โหแม่งยืน act อยู่นี่เองว่าไงครับน้องนนท์ครับนี่
มองทำเป็นมองไม่เห็นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะวันนี้
ถามนิดนึงฮะ
เดี๋ยวนะขอพูดกันเลย
ไม่ฟัง
วันนี้มีอะไรผิดพลาดนะก็อย่ากดน้องนะ
ไม่เป็นไรหรอกรถกูอาจจะแบบอยู่แค่หน้าเส้นก็ได้
โอเค
ไม่ได้ทำเลย
โอเคแต่ผมเกาะนะเกาะ
โอ้จะโดนมึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่โดนล็อกนะ
นี่ดูยางนี่ยางลุย เอามาวิ่ง drag นี่โหคุณมาแบบกะ on-road เต็มที่เลย
เอส เต็มที่
ไหนทำอะไรบ้างไหนบอกที่ทำอะไรบ้างอยากรู้
ก็หลักๆโบคู่เหมือนน้าแหละ
บอกคู่ด้วย
โบคู่แต่
โอ้มีหอยคู่ด้วย
ลูกเดิมอะคือลูกหนึ่งลูกใหม่ลูกหนึ่ง
เฮ้ยมองหน้าไม่ค่อยชัดเลยเปลี่ยนแว่นดีกว่าแว่นนี้มันไม่ใช่กูไงไม่รู้ของเรามันต้องแบบตะลุงหน่อยเขาบอกเราอะไรนะรุ่นใหญ่
สวัสดีวัยรุ่นตอนปลายร้านดังย่านสงประภานะครับวัยรุ่นตอนปลาย
อะ วัยรุ่นเขาบอกเราวัยรุ่นตอนปลาย
อย่าโกรธนะ
วัยรุ่นตอนปลาย
แซวแซวแซว
อ่ะไหนอะไรบ้างนะ
โบคู่
อ๋อโบคู่
แต่โบใหม่ลูกหนึ่งลูกเดิมลูกหนึ่ง แล้วก็กล่อง
นี่หมดเป็นล้านเลยง่ายไหมแต่งง่ายไหม Fortuner แต่งง่ายไหม
มันแต่งง่าย
แต่งง่ายเหรออันนี้อะไรเนี่ยไว้ทำอะไรเนี่ยไว้ทำอะไร
แต่ ไว้ส่องกบ
อ๋อส่งกบ
อาชีพเสริม
อ๋อจิ้มเสริมข้างในมีอะไรไหมข้างในมีอะไรไหม
ไม่มีในเดิมๆ
ข้างในมีอะไรเลย
ไม่มี
ไอ้ดวงเครื่องไอ้ดวงเครื่องไงดวงเครื่องไงนิดนึงดูเขาหน่อยเอ๊เดินทงเดินท่อโอ้โห
ให้ดูให้ดู
ไม่เห็นอะไรเลยอะไรอยู่เนี่ย
มันเป็นเดิมๆของผมมันเน้นนี่เน้นลุยป่า
นี่อะไรวะเนี่ย ตอนคุณเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้เขาจะมากินวัยรุ่นตอนปลายนะ
มันก็ต้องเอาอ่ะมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ต้องเอาว่างั้น
เอา
นี่โอ้โหเทอร์โบนี่โอ้โหยังแม่สั่งเจ้าเดียวกูด้วยนั่นแน่นั่นแน่แอบสั่งเทอร์โบเจ้าเดียวกันมาด้วย
ผมแอบไปดูคลิปน้ามาแล้ว
มีอะไรพูดไหมสักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึง
ก็ผม
ขอสักนิด
จริงๆผมว่ารักน้าเหมือนน้าคนนึงแบบเป็นญาติอะไรเงี้ย
คำคมคำคมหน่อยคำคม
ถ้าอยู่หน้าเส้นขอเป็นคู่แข่งนะแต่พอจบแล้วก็เป็นแบบน้าเป็นน้องนะอะไรเงี้ย
ก็เป็นคู่แข่ง โอเค เฮ้ยแต่พูดจริงๆนะถ้าสำหรับผมเนี่ยผมไม่เคยมองน้องเป็นคู่แข่งเลยนะครับน้องนนท์นะครับน้องนนท์เดี๋ยวจะมาดูว่าเขามาจริงๆเขาก็ไม่แนวนี้นะแต่ว่าโอ้โหอัดมาเต็มข้อเหมือนกันนะครับย้ำกันอีกทีนะครับว่าเราดูกันทางฝั่งนู้นไปแล้วนะครับว่าอัดมาชุดใหญ่ของเราเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้บอกเลยว่าเข็นออกมาล้างๆถูๆเคลือบเงาด้วย reload นิดนึงแล้วมาแข่งเลยเหมือนเดิมครับสเปคเหมือนเดิม120 งาน Wake Wheel ซึ่งจริงอย่างที่บอกว่าสาย PPV สายกระบะหรือสายดีเซลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะขายล้อแบรนด์นี้เยอะนะครับถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยเราจะมีล้อใหม่ๆเข้ามานะครับแต่เรายังคงยึดอยู่กับ Wake Wheel นะครับยางยังคงเป็นตัวเดิมนะครับผมเนี่ยแต่งสไตล์ racing แต่ยางผมใส่ trail terrain ที่สามารถเนี่ยไปลุยป่าได้ด้วยครอบจักรวาลเบรกข้างในเป็น 21Z แท้นะครับก็ราคาประมาณแสนกว่าระบบท่อไอเสียเป็น AZC Muffler ระบบเทอร์โบงานท่ออินเตอร์ชุดใหญ่ไฟกระพริบก็ยังเป็นของเดิม AZC Turbo จัดเซตให้นะครับเรียกว่า setup by แจ่มนะครับแล้วก็เหมือนเดิมฮะแต่ว่าตัวเทอร์โบเรานี่ก็มีการปรับเปลี่ยนใบนิดนึงจากปีที่แล้วนะครับให้มันขับสบายขึ้น smooth ขึ้นนะฮะหม้อน้ำอลูมิเนียมตรงรุ่นนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความแรงฮะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานก็คือในเรื่องของ oil เกียร์แล้วก็ oil น้ำมันนะครับอันนี้คือใส่เพิ่มเติมแค่นี้เองนะครับสวยงามจาก AZC Performance นะแล้วจุดเด่นของเราเรียกว่าฮอตฮิตตลอดปีที่แล้วที่ผ่านมาก็คือสี two-tone แบบนี้ที่เป็นงาน wrap จาก JK Wrap และจะเป็นงานสีก็ทำบอกไปแล้วทำได้ทั้งสีจริงและงาน wrap ไม่ต้องพูดเยอะพูดมากแล้วนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปวิ่งจริงบอกเลยนะครับคลิปนี้วิ่งจริงไม่มีซ้อมไม่มี take เข็นออกมาแข่งเลยจะรอดจะหลับจะแรงหรือจะพังเห็นพร้อมกันคลิปนี้ทุกคนก่อนอื่นไปดูบรรยากาศในงานกันครับเชิญ
วันนี้มา Fortuner แต่งมาไม่ได้เวอร์ไม่ได้มาสเลอร์แต่งรถแต่งแข่งไม่ได้เฟอร์แค่อยากให้เรามาเจอ Leader อยากให้ตัวเธอนั้นได้เจอกับความแรงไม่ได้ใส่แค่ไม่ทันไม่ได้ดันแค่ไม่คุยไม่ได้ต่อยไม่ลุย Fortuner Leader Fortuner Leader ผมแต่เซ็ตซีมาทุกปีไม่ได้ดีแค่ได้ขี่นะจะ ไม่ได้ยังโง่กูจะล่วงเอาตัวแรกเข้ามาท้าเข้ามาซาอยากตามล่ากับหน้าแถมไม่ได้แหลมอย่ามาแผ่วเดี๋ยวก็แซ่อยากจะแรงต้องมาแต่แซ่ซี
แจมนะแจมเรียนเชิญที่บูธแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ หมดเลยค่ะ
รู้อีกว่าพี่อยากได้อะไรรู้อีก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ใช้งานพี่จะตามให้ช่วงล่างใส่ใจพี่จะจับหมดตอนแรงๆทางก็ต้องใส่ขอบ
Fortuner มีนะ นี่เป็นไงดูดิ ต้องสักไว้ตรงหอยด้วย
เดิมไม่มีลายเน้นสวยงาม
แค่เวลาแค่มาหาพวกจะโตไม่ได้โมเอาไว้โฮชุดพิเศษกับตะโบแค่ไว้โชว์กับมันโบทุยเทอร์โบ ทุยเทอร์โบ
อะไรวะเนี่ยทีมงานกูอ่านไม่ได้ นิ่งๆดิทีมงานบันเทิงซิ่ง ตัวนี้แม่งเล็กอ่านไม่ค่อยเห็นว่ะสุดยอด
กับหน้าแถมไม่ได้แหลมอย่ามาแผ่วเดี๋ยวก็แซ่อยากจะแรงต้องมาแต่แซ่ซี
ตัวนี้ยังกรุงเทพไม่เยอะนะยอดจองนี่หารถกันนะรถสวยๆอีกเยอะ
จะจัดให้เธอมีของสักไหลก็จะใช้ไหลในเรซิ่งมาเนี่ยทุ่มลงใช้งานพี่จะตามให้ช่วงล่างใส่ใจที่จะจับหมดตอนแรงๆทางก็ต้องใส่ขอบแต่งแล้วจบๆจะต้องแรงไงเครื่องเดิมดีเซลเข้ามาแรงเร่งแซงทันใจขับรถปลอดภัยได้มาอยู่กับหน้าแจ่มจะได้แหลมด้วยสเต็ปเอาให้เข็ดนะตะเล็ดกับแรงมาไม่ได้
ว่าไงครับวันนี้ทำอะไรครับบูนอ่ะ
ว่าจะมาขับ Fortuner หน่อย
ไม่ทันเลยเราซ้อมไม่ทันเลยเนี่ย
ไม่ต้องซ้อม
เขาซ้อมกันไปแล้ว
ไม่ต้องซ้อมปาดเลย
วันนี้นะเดี๋ยวรอชมเอางี้ว่ะ
เฮ้ยนู่นไงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว นี่
คู่เรามาแล้ว
เฮ้ยปีแล้วเราเคยขี่กันไปรอบแล้ว
ทิ้งหลับรอบที่แล้วทิ้งหลับรอบนี้เดี๋ยวขอฉายให้ดูเหมือนเดิม
ทิ้งหลับ ปีนี้เขามาแบบเขามาชุดใหญ่นะ
เฮ้ยแต่รอบนี้เขารถเขา
เขามาโบกคู่ยางมิชลินนะ
ว่ะ
เขามาแบบแนวแบบ on road เลยนะ
แล้วรถเราได้ขยับอะไรบ้างปะ
ไม่มี
เหมือนเดิม
ขยับนิดหน่อยท่อแตก นั่งเล่นกันไหมไม่นั่งเล่นกันไหม นั่งเล่นกันไหม
ไม่ได้เฟ้อแค่อยากให้เรามาเจอ
แล้วแต่นะ
Leader อยากให้ตัวเธอนั้นได้เจอกับความแรงไม่ได้แซงแค่ไม่ทันไม่ได้ดันแค่ไม่คุยไม่ได้ต่อยไม่ลุย Fortuner Leader Fortuner Leader ทนแต่เซ็กซี่มาทุกปีไม่ได้ดีแค่ได้ขี่จะดับ ไม่ได้ยังโง่กูจะล่วงเอาตัวแรกเข้ามาท้าเข้ามาซาอยากตามล่ากับหน้าแถมไม่ได้แหลมอย่ามาแผ่วเดี๋ยวก็แซ่อยากจะแรงต้องมาแต่แซ่ซี คันนี้สีแดงตัดขาวเขาไม่เหมือนใครแต่งรถแต่งหน้าก็จะแต่งไปเบรกแค่ล้อเธอจะจัดให้ถ้ามีท่อสักไปก็จะใช้ไหลใน Racing Mania ทุ่งลมใช้งานพี่จะตามให้ช่วงล่างใส่ใจแค่จะจับหมดตอนแรงๆทางก็ต้องใส่ขอบแต่งแล้วจบจบแต่ต้องแรงไงเครื่องเดิมดีเซลเขาว่าแรงเร่งแซงทันใจขับรถปลอดภัยได้มาอยู่กับหน้าแจ่มจะได้แลมด้วยสเต็ปเอาให้เข็ดนัตเล็ดกับแรงมาไม่ได้มาแค่เวลาแค่มาหาพวกจะโตไม่ได้โมเอาไว้โฮชุดพิเศษกับเทอร์โบแค่ไว้โชว์กับมือโปทวิเทอร์โบ ทวิเทอร์โบ ทวิเทอร์
แข่งรถใช้อะไรครับ แต่สองคนนี้ต้องใช้ฝีปากครับ
ผมนนท์ autoglam วัยรุ่นดูไบอยุธยาครับผม
วันนี้ทำไมอยู่ดีมาอยู่สนามคลอง5กับผมได้เนี่ย
ก็ปกติจะอยู่ในป่าครับวิ่งในป่าเท่านั้น
ครับ
ก็มันมี
มีอะไรมีอะไร
ร้านดังย่านสงประภา
ชื่ออะไรไม่รู้จักอ่ะ
ร้านเอสซีบอกไปเลย
เออ
น้าแจ่มนี่แหละ
ชวนมาทำอะไรเขาบอกไหม
เขาเป็นวัยรุ่นตอนปลายแล้ว
ปลายแบบเหลือเวลาแบบ5 4 3 2เนี่ยนะ
อันนั้นพี่ไปคิดเอง
แล้วยังไงเขาโทรบอกว่าอะไรบ้าง
วันนี้เนี่ยคือน้าเนี่ยเขาบอกว่าสนามเนี่ยมันเป็นสนามที่เขาวิ่งบ่อยที่สุด
แล้ว
ไอเราเนี่ยแบบมันอยู่ในป่าในดงเรา
ต้องถามงี้คุณโทน autoglam นี่ไม่ใช่สาย drag ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งในป่าลุยโหดออฟโรดอะไรอย่างงี้มากกว่า
งั้นแปลว่าถ้าวันนี้นนท์เสมอแจ่มก็ธรรมดาแพ้ก็ปกติเพราะเราไม่เคย
อ่ะฮะ ปกติ
ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดชนะนี่แปลกนะ
เราก็เลยเอารถมาล้างๆถูๆน้ำฉีด
ก็คือจะบอกว่าทำมาแล้วปีกว่าไม่ทำอะไรเพิ่ม
นี่ เออ ขัด
เปิดทางเอาตัวรอดเปิดทางเอาตัวรอดไว้ก่อนตอนนี้
ขัดถูๆ ขัดถูๆก็เอามาวิ่ง
วินปุ๊บอุปกรณ์ตกแต่งคันนี้มัน60 โลนะแจ่มจะต่อคือ
เดี๋ยวเอาคนขึ้นมาอีก2 คน
ก็เป็นสัก100 โล
ถ้าไม่พอเดี๋ยวผู้ชมคนไหนอยากขึ้นคันนี้กระโดดขึ้นมาเลย
ไม่พี่ถามก่อนว่าใครอยากขึ้นกับพี่หรือเปล่า
โอ้โห
เขาบอกนั่งได้เท่าไหร่นะ7ที่นั่ง
7 ที่นั่ง
เดี๋ยวแบกไป8 คนเลย
<laughs> ต้องให้โอกาสทาง autoglam ไปนะเปิดยางได้ Fortuner ก็เปิดยางได้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ต้อง burn ด้วยเหรอ ไม่ต้อง burn มั้ง
นานๆเห็นบอลเทคนั่งซ้ายดิ
ฮะ burn ทำไมอ่ะ
เฮ้ยช่างภาพระวังระวัง
ไม่ต้อง burn ไม่ burn
เดี๋ยวควันโดนจอกล้องเลนแตกอีก
เช็ดได้ยางพอแจบบอก
ไม่ต้อง burn
run ที่หนึ่งพร้อมครับพี่พันธ์สัญญาแล้วครับพี่พันธ์เชิญเลย
ไป
โอ้โห AZC จีดจาดเว้ย
นี่ครับแค่เช็ดหน้ายางไปหมดเวลาไปประมาณ15 นาทีครับ
run ที่หนึ่งพร้อมแล้วเชิญครับ ดูไฟดูไฟ go จาก AZC ฟาว
เอาบ้าง
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ได้ให้เขาไปก่อนวันหนึ่ง
นะ
ฟาวหนึ่ง เอาเว้ย
อ่อยให้น้องมันหน่อย
ถ้าเราชนะตั้งแต่รอบแรกรอบ
มันก็ไม่สนุกดิ
วิ่งแค่สองรอบถูกปะล่ะ
ผมอยากให้คนดูดูนานๆแพ้อีก
เดี๋ยวดูรอบนี้
รอบหน้าคอนเทนต์ไหมเนี่ย
อะไรเมื่อกี้บอกซ้อม อะไรวะ
1-0เข้าเส้นครับ
ผมว่ามันเป็นเกมของน้าแจ่มเพื่อ
ไม่ burn ก็ได้วะต่อให้ นะ ไม่ burn ก็ได้ต่อให้ นั่งสามด้วยลูกพี่
ล้อแม็กขอบ 22 เมชลินไพมาเล่เส้นละ 30,000 บาท เบิร์นสองรอบหมื่นกว่าบาทหมดเกลี้ยงครับผมหมดเกลี้ยงเรียบร้อย
โอ้มี burn ต้อง burn ยางด้วย
เหลืองแรก
มาดู run ที่2นะครับ run นี้จะเป็นยังไงครับนี่ครับ
เอาเว้ย พี่พันเชิญเลยอุ้ย
บีนำว่าบีนำว่า
เอาเว้ย
100 เมตรแจ่มไปแล้ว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 จริงๆครับผม
ปลายเส้นเหรอ
ใช่ครับกินท้ายครับประมาณช่วง300ครับฉีกหายไปเลยครับ
เสมอ 1-1 ครับ sudden death อีก1 run
เฮ้ยผมรถเราชุดออกมาแล้วไปดี
run สุดท้ายครับอันนี้สุดท้ายชัวร์ อะไรก็ได้อย่าฟาวไฟ
เอาละครับเข้าตำแหน่งไฟครับและมาดูครับ ใครจะมีชัยในรันนี้ครับ โอ้บีออกดีกว่าครับหัวนำไปแล้วครับท่าเดียวกับเมื่อกี้นะครับแต่รอบนี้แจ่มชูดไวกว่าครับเรียบร้อยครับน่าจะแบเบอร์แล้วครับแซงตั้งแต่100 เมตรครับ300ก็ยังนำอยู่ประมาณ3คันรถครับเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับ 15.716 กับ 17.8
Fortuner น้ำหนัก2ตันกว่า 15.1 สปินโบโอเคครับมาจาก AZC ครับ
ร้อยครับออกมาแล้วเป็นไงเมื่อกี้โอ้ยนี่ไงรักกูขึ้นมาทันที
ขอบคุณน้ามากขอบคุณ
นะ ตอนต้นคลิปนี่
เกี่ยวกาดเกี่ยวกาด
เกี่ยวกาดสุดๆ
มันเป็นคอนเทนต์
นี่แล้วสมมุติ เกิดผลมันไม่ได้ออกมาอย่างเงี้ย
ก็อาจจะแบบ
โอ้ยแม่เดินใหญ่เดินแกว่งมาเลยเดินแกว่งมาเลย
อันนี้ไม่แบบอันนี้เหมาะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าชอบไหมชอบไหมแนวนี้
ชอบมาก
นี่ออกตัวดีเหมือนกันนะเนี่ยแหมมีจริงฟงจริงไฟแหมออกฟาวหน่อยนี่ ฮึกเหิมเลยฮึกเหิมเลยแหมรันสอง
แต่น้าเบาจริงใช่ไหม
เราต้องเอาใจคนดู
เบาจริงใช่ปะ
คนดูเยอะ เราก็ต้องแบบให้มันคนดูดูหลายๆรอบ
entertain
สมมุติเราพี่สวยไหมนะทีแรกได้ดูแค่สองรอบ
ก็จริง
เราต้อง entertain คนดูหน่อย
เบาจริงเปล่าก็ไม่รู้
ไม่งั้นมันจะไม่สนุกนะครับไอ้ตัดแต่จริงไอ้ฟาว แม่งไม่ใช่หรอกเปล่า
เออ ชอบมาครับ
คือต้องบอกว่า Fortuner มันเป็นรถที่ทำได้
ได้ทำได้
หลายแบบ
ก็เนี่ยแดกก็ได้ลุยก็ได้
ใช่ได้ทุกอย่างเดี๋ยวคลิปหน้านี่มีไปปีนเขาไหมเนี่ยคันนู้นมีไปปีนเขาไหม
ของจริง มี
เดี๋ยวจะตามไปปีนด้วย
ไปหรือเปล่า
เดี๋ยวตามไปปีนด้วยนะครับก็ยังไงวันนี้
เออเฮ้ยพาน้าไปลุยป่าดีกว่า
นะเรื่องของการแข่งขันนะครับก็จบลงไปสวยงามนะครับก็2-1เรียบร้อยนะครับก็อยุธยาก็ต้องกลับเข้าป่าไปก่อนนะก็เดี๋ยวเราจะตามไป ปีนกับเขาบ้างลองดูครับเผื่อมีคลิปหน้าว่า AZC จะไปสายลุยบ้างได้หรือเปล่าเราเจอกัน
ถ้าสายลุยทางของผมน้าโดนแน่เดี๋ยวพาน้าไปเชือดดีกว่า
อยากเห็น จัดไปเดี๋ยว AZC ตามไปโอเคบ๊ายบาย thank you ขับรถดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาเอาก็ทีนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมครับ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับนี่อยากจะพูดส่งท้ายสักนิดนะครับกับงาน Racing Mania ซึ่งเขาจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งมวล Toyota Fortuner Leader ผมบอกเลยว่าหนึ่งยังคงเป็นรถที่แต่งง่าย ของแต่งเยอะ ไปที่ไหนไปร้านไหนมีผลิตภัณฑ์ให้คุณได้เสียเงินแบบ ทั่วประเทศไทยนะครับเพราะคำว่า Toyota แล้วยิ่งเป็นคำว่า Fortuner ดีดนิ้วนะครับของแต่งแม่งเพียบเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเลือกครับความเหมาะสมนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าปีนี้ไม่เหมือนปีก่อนๆรถถมของเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องคุ้มค่าและทุกอย่างต้องเหมาะสมอย่างนี้เราเห็นนะ อย่างเครื่องภายในของเครื่องคนเนี่ยอาจจะคิดว่าน้าแจ่ม AZC เนี่ยไม่ทำในรถของดีเซล บอกเลยนะว่าเรื่องของสายดีเซลเนี่ย AZC Connection เยอะมากๆผมทำตลอดนะและอย่างเงี้ยคุณจะเห็นเลยว่าเห็นไหมทำไม่เยอะงบน้อยแต่วิ่งคุณเห็นเลยว่าโอ้โหห่างกันมากทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่เม็ดเงินนะครับทุกอย่างอยู่ที่ความเหมาะสมแล้วรถคันนี้อย่างที่บอก สวยงามเตะตามีเอกลักษณ์โชว์ออกงานได้ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันลง track ก็ได้แล้วเหลืออย่างเดียวเขาบอกว่าลุยไม่ได้ถ้ามีโอกาสคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำคันนี้ไปลุยป่านะครับใครชอบใครอยากเห็นคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้นะครับถ้าคอมเมนต์ดีเราได้เจอกันกับ Fortuner Leader สาย Racing จะไปลุยเขา เรารักกันไปก่อนสวัสดีครับ
ผมแต่เซ็กซี่มาทุกปีไม่ได้ดีแค่ได้กรีระยะ ไม่ได้ยังโง่กูจะลวก autoglam เข้ามาท้าเข้ามาซาอยากตามล่ากับหน้าแถมไม่ได้แหลมอย่ามาแผ่วเดี๋ยวก็แซ่อยากจะแรงต้องมาแต่แซ่ซี คันนี้สีแดงตัดขาวเขาไม่เหมือนใคร แต่งรถแต่งราก็จะแต่งไปเบรกแค่ล้อเธอจะจัดให้ถ้ามีท่อสักไปก็จะใช้ไหลใน Racing Mania ถุงลมใช้งานพี่จะตามให้ ช่วงล่างใส่ใจพี่จะจับหมดตอนแรงๆทางก็ต้องใส่ครบแต่งแล้วจบจบแต่ต้องแรงไงเครื่องเดิมดีเซลเขาว่าแรงเร่งแซงทันใจขับรถปลอดภัยได้มาอยู่กับน้าแจ่มจะได้แลมด้วยสเต็ปเอาให้เข็ดนะตะเล็ดกับแรงมาไม่ได้มาแค่เวลาแค่มาหาพุทธโตไม่ได้โมเอาไว้โฮชุดพิเศษกับตะโบแค่ไว้โชว์กับมันโบทวิเทอร์โบ ทวิเทอร์โบ ทวิเทอร์โบ AZC Original
นะ
นายอีกแล้วมีเจ้าหนูทำไมอีกแล้ว
เออ
ทำไม
ไม่มีอะไรขายเหรอขายของหน่อยดิ
ขายของ
ขายของหน่อย
คลิปมันเป็นคลิป Fortuner
อืม
ต้องบอกอะไรอย่างนี้นะครับสรุปให้เลยนะเผื่อใครดูมาถึงตรงนี้นะ Racing Mania เนี่ยเขามีไปอีกตลอดนะครับใครอยากเห็นคลิปแบบนี้หรืออยากเห็นผมไปวิ่งในงาน Racing Mania เนี่ยเวลาที่เขาไลฟ์สดคอมเมนต์ไว้ด้วย อยากเห็นนะแจ่มอยากเห็นนะแจ่มเราจะได้เจอกันบ่อยๆส่วนเรื่องขายของนี่ต้องบอกเลยนะว่า Fortuner Leader เนี่ยมันแต่งง่ายอยู่แล้วครับถ้าเป็นของสายดีเซลเนี่ยจริงๆคนเข้าใจที่ผมทำแต่เบนซินนะบอกเลยว่าสายดีเซลเลยเพราะ Fortuner นี่ของครบมากล้อยางเบรกช่วงล่างนะแรปทรงแรปสีแรปใสกันรอยติดฟิล์มติดกล้องเคลือบแก้วนะแล้วเรื่องความแรงคุณเห็นแล้วทำน้อยๆแรงเยอะๆต้องที่นี่นะครับอยากคุยกันเนี่ยผมมีช่องทางการติดต่อตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวมีให้นะแอดมาทางบ้านเขียวจบง่ายสุดดีเซลโดยเฉพาะ Fortuner ที่นี่ไม่ธรรมดาและที่สำคัญ สบายกระเป๋าด้วยไม่ต้องไปหมดเยอะเหมือนที่อื่นเขาแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย
ได้มาอยู่กับน้าแจ่มจะได้แลมด้วยสเต็ปเอาให้เข็ดนะตะเล็ดกับแรงมาไม่ได้มาแค่เวลาแค่มาหาพุทธโตไม่ได้โมเอาไว้โฮชุดพิเศษกับตะโบแค่ไว้โชว์กับมันโบทวิเทอร์โบ ทวิเทอร์โบ ทวิเทอร์โบ